พระบรมราชองการโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีด้วยได้มีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีผมจึงขอเชิญท่านสมาชิกได้คุณานยืนขึ้นเพื่อรับฟังพระบรมราชองการครับเชิญท่านเลขาธิการได้อ่านพระบรมราชองการครับพระบรมราชองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระบรเมเณระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเก้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพรทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่16สิงหาคมพุทธศักราช2567 แล้วนั้นบัดนี้นางสาวแพรทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชาการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพักกรุณาโปรดเกล้าโปรดกะหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นายภูมิธรรม เวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกร well ัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหะวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสริฐจันทระรวงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายชูศักดิ์สิรินินเป็นรัฐมนตรีประจำสํานักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรศิลทุพย เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกนัท,ทพลนาภาณิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายจุนพันธ์อมรวิวัตรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายมานิตสงีงยมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในสรวงเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในวราวฒิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางนารุมน์พินโยสินวัตร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิศิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอัคราคมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางมณภรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรพงษ์ปิยะโชติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายเฉลิมชัยสีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมาชาติและสิ่งแวดล้อมนายพิชัยนาลิตพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายนภินทรศรีสันพรางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกินเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวซาบีดาไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวเทียรัตสำเร็จวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสุดาวันหวังสุปกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พลตำรวจเอกเพิ่มภูลจิตชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิฐขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเอกนัทพร้อมพัน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่3กันยายนพุทธศักราช2567เป็นปีที่9ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอบคุณครับเจอินั่งลงครับ